นี่คือเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ที่ออกตามหานมงูเพื่อความเป็นนิรันดร์แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอนั้นคือโคตรงูไคจูที่ออกมาบู๊เป็น10หัว uza14 สตูดิโอขอนำเสนอสปอยหนังโคตรโม้กับภาพยนตร์เรื่อง Snake Man พันธุ์มฤตยูสยองโลกกราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักน่าหยิกกระดิกกระดีทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสบายดีกันนะวันนี้ผมมีหนังโคตรงูมาสปอยให้ทุกคนได้ฟังกันซึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่าแล้วแต่ก็ไม่แขวมีความคลาสสิกกลิ่นกาวอยู่นิดๆแถมอีกอย่างเนี่ยก็มีหลายๆคนขอเรื่องนี้มาด้วยก็เลยทำให้ผมตัดสินใจที่จะนำมาสปอยให้ฟังกันถ้าพร้อมแล้วผมก็ฝากทุกคนใช้นิ้วนิ่มๆกดปุ่มไลค์ Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพราะไม่งั้นอาจจะพลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงกันนะครับคำเตือนคลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมองซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆเขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับเรื่องราวของพันธุ์มฤตยูสยองโลกได้เริ่มขึ้นเมื่อมีคณะสำรวจได้ไปพบกับโลงศพเก่าแก่ที่อยู่ณป่าอเมซอนซึ่งเป็นตอนที่พวกเขากำลังออกค้นหาเผ่ามนุษย์อเมซอนที่ได้อาศัยอยู่ในป่าซึ่งเหตุการณ์ที่พวกเขาได้เจอกับโลงศพเก่าแก่นี้ก็กลับกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกโดยเฉพาะผู้ค้นพบโลงศพอย่างดร.ริกกดอดอนกับสาวสวยอย่างดร.ซูซานก็บอกว่าพวกเขามีความคิดที่จะกลับไปยังป่าอีกครั้งเพราะสภาพศพที่ทุกคนได้เห็นในตอนนี้บ่งบอกว่าตอนที่เขามีชีวิตนั้นเคยมีอายุมากถึง 400 ปีและบริษัทอย่างเจนิเทคของพวกเขาก็พร้อมจะออกทุนให้ด็อกเตอร์ทั้งสองไปค้นหาถึงคำตอบว่าทำไมเผ่ามนุษย์อเมซอนถึงมีอายุยืนยาวมากถึงเพียงนี้ไม่นานทางบริษัทใหญ่อย่างเจนิเทคก็จัดตั้งทีมออกสำรวจขึ้นอีกครั้งโดยมอบหมายให้ไกด์นำทางประจำถิ่นสุดเท่อย่างแมดฟอร์ดขึ้นมาขับเฮลิคอปเตอร์พาพวกเขากลับไปยังป่าอเมซอนอีกครั้งซึ่งก่อนหน้าพวกเขาไม่กี่วันก็ได้มีชาวบ้านข้ามเขตไปจนถึงรูปปั้นพญางูก่อนที่พวกชาวบ้านนั้นจะถูกเล่นงานจากโคตรงูยักษ์ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองทีมที่ออกไปตั้งค่ายสำรวจล่วงหน้าที่นำโดยดร.ทิมกับนายพรานประจำตัวของเขาก็ออกแกะรอยซากที่พวกเขาได้เจอโลงศพของชาวเผ่าอเมซอนซึ่งแทนที่พวกเขาจะเจอกับร่องรอยก็ดันไปพลาดท่าไปตาเอเข้ากับกลุ่มนักรบของเผ่าอเมซอนล่ามนุษย์ทำให้สุดท้ายไอ้เจ้าพรานเนี่ยก็ถูกลูกธนูยิงจนบาดเจ็บสาหัสและวิ่งหนีไปเหยียบหางพญางูจนโคตรงูรู้สึกเจ็บจี๊ดจึงเข้าขย้ำมันตายในทันทีส่วนทางด้านหัวหน้าของนักวิทยาศาสตร์อย่างทิมมี่ก็หายสาบสูญไปตั้งแต่นั้นส่วนค่ายสำรวจเองก็ถูกจู่โจมจากโคตรพญางูจนทำให้ทั้งค่ายนั้นพังไม่มีชิ้นดีทางด้านของกลุ่มของดร.ริกซูซานและนายพรานไกด์หนุ่มอย่างเจ้าฟอร์ดเนี่ยก็พาทุกคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อบินตะบุบตะบุบตรงไปยังป่าอเมซอนแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ดันมีพายุซัดเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาจนร่วงลงไป ก่อนที่จะถึงจุดนัดพบซะอีกโชคดีที่ความซวยฮอตกในครั้งนี้ไม่มีผู้ใดเสียชีวิตแต่เจ้าริกเองก็ดันไปโทษว่าเรื่องปัญหาฟ้าดินเป็นเพราะความผิดของเจ้าฟอร์ดต่างหากที่ทำให้เราเนี่ยร่วงลงมากูเกี่ยวอะไรด้วยคนจะซวยช่วยไม่ได้นะครับดร.ซูซานเองก็เห็นด้วยเราไม่ควรจะโทษว่าที่ฮอตกนั้นเป็นความผิดของเขาก็เลยทำให้ไอ้เจ้าลิกเนี่ยหมั่นไส้ไอ้เจ้าฟอร์ดเป็นอย่างมากแต่ทันใดนั้นเองทั้งหมดก็ถูกลายล้อมจากชาวเผ่าเผ่าหนึ่งเลยทำให้ไอ้เจ้าลิกชักปืนขึ้นมาก่อนจะง้างไก่รอแต่ฟอร์ดนั้นก็มาห้ามไว้แต่บอกว่าคนพวกนี้เป็นเพื่อนของเขาแต่เจ้าลิกก็ไม่ฟังเพื่อนมึงเหรอเอาธนูจ่อขนาดนี้ยิงแม่งให้ตายไปเลยดีกว่าพวกคนเถื่อนทั้งนั้นเจ้าฟอร์ดเห็นว่าไอ้ลิกเนี่ยพูดจาไม่ฟังก็เลยอัดเขาจนน่วมแต่พูดเตือนสติไอ้เจ้าลิกว่าเราอยู่ในป่าซึ่งเป็นถิ่นของพวกเขาถ้าเขาอยากจะฆ่าเราตายห่ากันไปนานแล้วซึ่งเมื่อห้ามปรามไอ้เจ้าลิกเสร็จฟอร์ดก็ไปพูดจาภาษาเผ่าเพื่อบอกพวกเขาว่าโอละมงกงชงกโลเชไก
เงือกภาษาอะไรของมันวะ
แปลได้ใจความว่าพวกเขามาอย่างสันติและตอนนี้พวกเขาต้องรีบไปยังแคมป์ที่พักก่อนจะค่ำชาวเผ่าหน้าขาวเองก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคนต่างถิ่นก่อนที่ทั้งหมดจะเริ่มออกเดินทางกันต่อซึ่งในระหว่างนั้นไอ้เจ้าโคตรงูก็ได้แอบตามมาอย่างเงียบๆเพื่อสังเกตพฤติกรรมของพวกคนที่มาจากต่างที่ว่ามันมาดีหรือมาร้ายพร้อมๆกับเคี้ยวลิงที่นั่งเล่นอยู่แถวนั้นเป็นของว่างไปด้วยและเมื่อการเดินทางมาจนถึงเขตที่เป็นดงพญางูพวกคนป่าก็ไม่อยากไปแล้วพวกเขาอยากจะส่งพวกของฟอร์ดไว้เพียงแค่นี้ทางไอ้เจ้าริกเองก็ไม่ยอมใช้ปืนขู่พวกคนป่าว่าพวกมึงจะไปส่งพวกกูดีๆหรือจะกินกระสุนปืนไอ้เจ้าริกก็ห้ามไว้อีกนี่มึงไม่เขตใช่ไหมเนี่ยที่พวกเขาไม่ไปเพราะรู้ดีกว่าพวกเราว่าเขตนี้เป็นเขตอันตรายเจ้าหัวหน้าเผ่าอย่างกิกาก็อาสาที่จะไปส่งพร้อมๆกับลูกน้องคนสนิทอีกหนึ่งคนส่วนพวกที่เหลือนั้นกลับบ้านฟอร์ดก็ตกลงตามนั้นจนเมื่อพวกเขาออกเดินทางกันต่อก็ไปเจอสถานที่ที่เหมาะแก่การตั้งแคมป์และในระหว่างที่กำลังออกสำรวจพื้นที่รอบๆป่านั่นเองหนึ่งในกลุ่มของคณะเดินทางก็ถูกโคตรงูฉกไปแดกก็เลยทำให้พวกที่เหลือนั้นต้องวุ่นวายออกตามหาจนกินเวลาไปจนค่ำพวกเขาก็เจอสภาพศพของเพื่อนร่วมทางที่นอนแอ่งแมงตัวเป็นรูพร้อมกับโคตรงูขนาดใหญ่ที่พุ่งเข้ามาล่าพวกเขาด้วยซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นต่างวิ่งหนีจนวงแตกวิ่งกันไปคนละทิศคนละทางและหนึ่งในคู่รักนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ถูกโคตรงูสุดแปลกที่มีลักษณะทางกายภาพไม่เหมือนที่ใดในโลกเพราะว่ามันมีหลายหัวมันก็เข้ามารัวฉกทั้งสองคนตายอย่างอนาถฟอร์ดกับซูซานที่เห็นเหตุการณ์ก็แทบจะไม่อยากเชื่อนี่พวกกูเจอไคจูหรือยังไงทั้งหมดก็เลยรีบวิ่งหนีโคตรงูกันอย่างอุตลุดจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าวันใหม่พวกเขาก็ต้องเจอปัญหาเพราะต้องฝ่าผ่านบึงที่ดูลึกลับและน่ากลัวฟอร์ดก็เตือนทุกคนว่าพยายามอย่าตกไปในน้ำเด็ดขาดเพราะว่าข้างล่างนั้นเต็มไปด้วยจระเข้ขนาดยักษ์ที่พร้อมจะเขมือบพวกคุณทั้งเป็นเจ้าลิกก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูจะรัวปืนใส่ให้มันตายห่าให้หมดเองก่อนที่จะโชว์ skill ยิงปืนจนไปโดนขอนไม้เจ้าลิกก็หัวเราะอย่างสะใจ ตายไปได้สักก็ดีโคตรไอเคซูซานก็บอกว่านั่นมันขอนไม้โว้ยทันใดนั้นไอ้เจ้าโคตรงูเนี่ยก็ดันโผล่ทะลุมาจากบึงพอดันรำคาญเสียงปืนที่เจ้าลิกนั้นยิงเล่นในคราวนี้มันก็เขมือบนักวิทยาศาสตร์ตัวประกอบจนหายตายไปอีกคนเช่นกันและเมื่อเห็นว่าไม่มีทางเลือกฟอร์ดจึงคิดจะเผชิญหน้ากับโคตรงูยักษ์ก่อนจะสั่งให้ซูซานนั้นรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดซึ่งเธอก็ทำตามจนเผอิญเธอวิ่งไปเจอกับพวกคนป่าสายล่ามนุษย์เธอก็พยายามหนีแต่ไม่ว่าหนียังไงเธอก็หนีไม่รอดเพราะดันโดนลูกดอกยาสลบพุ่งมาปุ๊ดเข้าข้างหลังจนเธอนั้นหลับไปส่วนทางฝั่งของเจ้าพระเอกอย่างฟอร์ดที่กำลังยิงต่อสู้กับโคตรงูนั้นไอ้เจ้าหัวหน้าคนป่าก็เสียลูกน้องไปในคราวนี้ซึ่งสุดท้ายฟอร์ดก็สามารถใช้ปืนยิงไล่มันไปได้และเมื่อเห็นว่าซูซานนั้นหายไปฟอร์ดก็ต้องการที่จะออกไปตามหาเธอแต่ริกนั้นเห็นว่าอีกไม่ไกลเราก็จะถึงแคมป์หลบภัยแล้วพวกเราตรงไปที่แคมป์ก่อนดีกว่าเพื่อขอความช่วยเหลือจากทุกคนซึ่งทันทีที่พวกเขานั้นไปถึงก็พบว่าแคมป์เนี่ยถูกถล่มจนย่อยยับและทุกคนก็ตายห่ากันหมดแล้วแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ไปเจอกับหัวหน้านักวิทยาศาสตร์อย่างไอ้เจ้าทิมมี่ที่ตอนนี้ได้กลับกลายเป็นบ้าเขาเอาเลือดมาทาตัวปลอมเป็นคนป่าพร้อมๆกับพูดจาเพ้อเจ้อว่าโคตรงูจะมาฆ่าทุกคนแต่ทันใดนั่นเองไอ้เจ้าฟอร์ดที่ดันเดินไม่ระมัดระวังก็ถูกงูน้อยตัวหนึ่งที่ดันมีพิษร้ายแรงงาบขาเข้าให้ทำให้สุดท้ายเขาก็โดนพิษจนสลบเหมือดไอ้เจ้าลิกเห็นว่าไอ้เจ้าฟอร์ดเนี่ยโดนงูพิษกัดยังไงมันก็ตายแน่นอนถ้าแบกมันไปด้วยลังแต่จะเสียเวลาทิ้งมันไว้ที่นี่แหละไอ้เจ้าลิกกับไอ้เจ้าทิมมี่ก็เลยตัดสินใจทิ้งร่างของฟอร์ดไว้ที่นั่นโดยมีเพียงแต่เจ้าหัวหน้าเผ่าอย่างจิก้าเท่านั้นที่คอยดูแลร่างของฟอร์ดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ว่าสุดท้ายไอ้เจ้าพวกคนป่าเผ่าล่ามนุษย์ก็มาเจอเขาก็เลยเกิดการต่อสู้กันจนลงเอยไปว่าชิก้านั้นตายคาหอกไปเลยส่วนทางด้านของไอ้เจ้าลิกและเจ้าทิมมี่ที่หนีไปเนี่ยก็ไม่รอดเพราะสุดท้ายก็ถูกเผ่าล่ามนุษย์จับมาอยู่ดีโดยเมื่อพวกมันเดินทางมาถึงเผ่าหัวหน้าเผ่าก็ตัดสินใจที่จะให้ประหารพวกมนุษย์พวกนี้ทิ้งซะแต่ซูซานนั้นเข้ามาห้ามหัวหน้าเผ่าไว้ก่อนและบอกว่าโดวาอย่าเพิ่งฆ่าพวกเขานะคนพวกนี้มีร่างศักดิ์สิทธิ์อย่างโควยของคุณถ้าคุณเกิดฆ่าพวกเขาไปคุณจะไม่ได้โควยกลับคืนและทันใดนั้นซูซานก็ควักโทรศัพท์ออกมาพร้อมกับติดต่อไปยังหัวหน้าของเธออย่างประธานบริษัทจินิเทคเพื่อบอกกับเขาว่าตอนนี้พวกเรากำลังถูกเผ่ามนุษย์งูจับเป็นตัวประกันซะแล้วและพวกเขาเนี่ยต้องการโควยของพวกเขาคืนซึ่งนั่นก็คือร่างมนุษย์ที่เป็นบรรพบุรุษของพวกเขาที่พวกเราขนไปในตอนแรกซากมนุษย์เผ่าอเมซอนยังไงล่ะหัวหน้าของเธออย่างไอ้เจ้าจอนก็รับปากว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เมื่อได้รับคำตอบมาอย่างนั้นเธอก็รายงานกับหัวหน้าเผ่ามนุษย์งูอย่างโดวาเพื่อบอกว่าพวกเขาจะคืนร่างของโควยกลับมาให้พวกคุณในระยะเวลา 36 ชั่วโมงโดวาก็รับปากและบอกว่าถ้าเธอโกหกแล้วก็เผ่าของเขาจะสังหารกลุ่มของซูซานไม่ให้เหลือสักตัวเดียวทันใดนั้นเองโดวาก็ได้รับรายงานว่าเด็กน้อยในเผ่านั้นอยู่ดีๆก็ป่วยขึ้นมาทำให้เขาตัดสินว่าการมาถึงของพวกคนขาวนั้นทำให้เทพนาคาโมโห และสาปแช่งเด็กคนนี้ แต่ซูซานนั้นรู้ดีว่าเด็กนั้นเป็นเพียงแค่ไข้หวัดธรรมดา เธอเลยอาสาไปรักษาเด็กให้ ซึ่งในคืนนั้นไอ้เจ้าโดวาก็ทนไม่ไหว พอได้รับบัญชาจากเทพงูว่าให้กำจัดคนนอกเสีย เขาเลยสั่งให้ลูกน้องไปนำร่างของซูซานมาประหาร แต่ทันใดนั้นเองไอ้เจ้าเด็กน้อยก็ฟื้นขึ้นมาปกติ โดวาก็เลยยอมลดโทษให้ พร้อมกับพาตัวของซูซานนั้นไปพบกับไอ้เจ้าฟอร์ดที่หายป่วยจากพิษงู และบอกกับเธอว่านี่ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เธอนั้นได้ช่วยเหลือเด็กน้อยไว้ ส่วนซูซานที่สงสัยว่าพวกคุณอยู่มายังไงตั้งหลายร้อยปี ฉันเลยอยากรู้จังเลย โดวาก็ไม่ตอบ เพราะถือว่านี่เป็นความลับของเผ่า จะให้คนนอกรู้ไม่ได้ แต่ว่าฟอร์ดนั้นรู้กฎของพวกเผ่านักล่ามนุษย์ดี ว่าใครก็ตามได้ช่วยเหลือชีวิตของคนในเผ่า จะถือว่าพวกเขายอมรับเป็นพวกตัวเองด้วย ก็เลยทำให้สุดท้ายไอ้เจ้าโดวาก็พาซูซานเดินเข้าไปอย่างถ้ำลึกลับที่มีบ่อนมศักดิ์สิทธิ์อยู่ โดวาก็บอกว่านี่นะนมงูเป็นยาอายุวัฒนะกินแล้วก็ชุ่มกระชวยรวยวิตามินและแคลเซียม ทันใดนั้นไอ้เจ้ามหาเทพงูอย่างโคตรงูหน้าค่าหลายหัวก็โผล่ออกมา เพื่อหวังว่าจะรับของบรรณาธิการ โดวาก็ค่อยๆร้องเพลง เพื่อบอกกับซูซานให้เธอเนี่ยมอบเครื่องบรรณาธิการไปจนเทพงูได้ชิม เครื่องบรรณาธิการอันนั้นมันก็เลยแวบกลับไปในถ้ำและเมื่อเธอกับโดวากลับออกมา ก็พบว่าเฮลิคอปเตอร์ของจอห์นนั้นได้บินตับตามมาถึงที่เสียแล้ว โดยในระหว่างนั้นไอ้เจ้าทิมมี่กับลิกก็ได้หนีออกมาจากเผ่า ซึ่งในระหว่างทางที่กำลังวิ่งหนีหางเกือตูดเนี่ยก็ถูกไอ้เจ้าโคตรงูตามล่ามาด้วย ไอ้เจ้าทิมมี่ก็ปลื้มปิติที่จะได้มอบชีวิตให้กับโคตรงู มันก็เลยยินยอมมอบตัวเองให้เป็นอาหารขบเคี้ยวของโคตรงูไปเลย ส่วนลิกนั้นยังมีสติดี เขาก็รีบวิ่งกลับมาหาหัวหน้าของเขาอย่างไอ้เจ้าจอนที่นำเฮลิคอปเตอร์มาจอดพอดิบพอดี ซึ่งคราวนี้เขาขนพวกทหารมาอีกเป็น10ด้วย ซูซานก็รีบวิ่งเข้าไปถามว่าไหนล่ะร่างของโควย ไอ้เจ้าจอนก็บอกว่าผมไม่ได้พามาหรอกกูโกหกนะก่อนที่พวกมันจะยกปืนขึ้นมาถล่มเผ่ามนุษย์งูจนพินาศซึ่งมาทำให้โดว่าที่เป็นหัวหน้าเผ่านั้นบาดเจ็บสาหัสพอดันโดนลูกหลงจนสุดท้ายพวกของชนเผ่าก็ต้องรีบกลับมาตั้งหลักและโดว่าเองก็ขาดใจตายโดยก่อนตายนั่นเองเจ้าโดว่าก็ฝากฝังให้ทั้งฟอร์ดและซูซานนั้นช่วยปกป้องน้ำบ่อนมงูศักดิ์สิทธิ์ให้ปลอดภัยจากพวกคนชั่วด้วยซึ่งตอนนี้ไอ้เจ้าจอและพวกกลุ่มทหารกำลังพากันยกโขยงเข้าไปบุกยังถ้ำโคตรงูที่พอไปถึงพวกเขาก็ได้รับการต้อนรับจากเจ้าบ้านที่มีขนาดมหึมาและหลายหัวส่วนทั้งฟอร์ดและซูซานที่ตามมาถึงก็พบว่าตอนนี้พวกทหารกำลังต่อสู้กับโคตรงูอย่างอุตลุดฟอร์ดก็เลยจัดการควักมีดออกมาหวังจะป่าฆ่าไอ้จอนให้ตายคาที่แต่ว่าก็ถูกมันหันกลับมาใช้ปืนยิงชักกระเดวไปซะก่อนส่วนทางด้านไอ้เจ้าลิกเองก็กะถล่มงูให้ตายคาที่ก็ถูกงูเนี่ยถมน้ำลายพิษใส่จนหน้ามันไม่เหลือแต่กระดูกก่อนที่มหาเทพโคตรงูนาคาจะวกกลับมาเพื่อช่วยเหลือช่วยชีวิตไอ้เจ้าฟอร์ดไว้ในแบบหวุดวีดหวุดหวิดจนสุดท้ายไอ้เจ้าจอนหัวหน้าจินิเทคก็ถูกหัวโคตรงูที่มีหลายหัวเข้าฉีกกระชากจนตายห่าไปซึ่งมาโคตรเทพงูนาคาจัดการพวกทหารจนเกลี้ยงมันก็เลื้อยกันไปนอนตีพุงเล่นปล่อยให้ซูซานกับฟอร์ดนั้นนั่งจีบกันอยู่ในถ้ำกัน2 ต่อ 2และเรื่องราวของสเน็กแมนก็จบไว้เพียงเท่านี้ใครฟังแล้วคิดเห็นเป็นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปนะครับเพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2005 แล้ว ก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนได้ดูกัน ในตอนนั้นชอบไม่ชอบยังไงก็คุยกันได้สำหรับผมเนี่ยถือว่าหนังเรื่องนี้ชิบหายมาก อยากจะถามว่ามันยากนักหรือไง ถ้าจะขัดเกลาให้มันดีแบบหนังอนาคอนดาภาคแรก ไอ้นี่ไม่ว่าจะสร้างมาแต่ละเรื่อง ก็คิดจะหากินกับคำว่าโคตรงูกันอย่างเดียวเลย เอาละครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ